ซูพรีมเต็มถังครับ
คำสมิดา สวัสดีค่ะ แต่กระเป๋าไม่มียา ชอบไปราชดา กูชอบดาราไมดาวิกาอัมพัชลาภา มินพิชยาบุ๋มปนัดดา มาอนภา เนยโชติกาอภิสดา อุลสยายา มินชนิดา ปอยติชดา คิดโหหวัง
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง
เล่นเหี้ยอะไรเนี่ยไม่สนุกเลยนะไอ้สัส
อยากสีเหลืองโลก ไว้ซะด้วยเป่าจริงชอบกินไข่เต่าส่วงแม่จังเจ้าชอบเล่งปอกเด้งผงทางธุรกิจสีเทาต้องเด็กติดยาตรงมาเป็นเอเย่งเย็กแม่เราโอนใหญ่แทกตายหัวใจจะวายคอออกซิเจนอาม่าหรือเรามานองพีกายโอ้ยไม่สบายขอบีโทเฟง
โดนช้อนแกงโดนช้อนแกงโทรบอกแกงให้มีมาแม่
ใส่เสื้อโป้งกับคนแสลง
กูเลยยบ ตะวันสกัดสะเพาตะวันสกัดสะเพายายากูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรายายากูไม่ใช่ชัวในกระเพรากูไม่ใช่ชัวในกระเพรายายา กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง
บอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว กูบอกว่ากูไม่ใส่ถั่ว
มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดงแล้วกูไม่แรงแต่กูทางมึงม่วงชีกูไม่ม่วงแต่กูยังมีแรงว่าหัวแดงแล้วก็ทำลือลวงเอามึงไปคั่วอยู่ไงพี่แกงเดี๋ยวเธอท่ามาเดี๋ยวเธอท่าตั้งแข่งเอาไงกันวะไอ้เหี้ย มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนังแดง มีหนังแดงแล้วจะกินหนังซ่วง มีหนังซ่วงแล้วจะกินหนัง